ติดตามบ้านไข่ผำเนี่ยมาเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว วันที่ลูกพูดให้ฟังว่าไข่ผำคือ superfood แล้ว superfood เนี่ยเราจะขายใคร เราต้องเลี้ยงยังไง มองที่การตลาดกับการบริหารจัดการ ว่ามันจะง่ายอย่างที่เขาพูดกันเหรอว่าเลี้ยงง่ายอย่างนั้นจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปดูมาหลาย ๆ ที่เนาะต่างจังหวัดไปไกล ๆ ก็ไปมาแล้วอะค่ะ แต่สุดท้ายมาตอบโจทย์คือที่นี่ ที่นี่ตอบโจทย์ว่าเราจะลงทุนเพื่ออะไรธงเราอยู่ตรงไหน คือเราทะเลาะในกระดาษมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ที่เนี้ยทำให้ตัดสินใจได้ว่าเราจะลงมือทำแล้วอะค่ะ โห คุ้มค่ามากค่ะ อาหารความรู้ทุกอย่างค่ะ ได้พี่เลี้ยงที่ดีดีกว่าค่ะ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเดินทางไหนเนาะการที่คนที่เราไม่เคยรู้เลยว่าทิศทางของการที่เราจะทำธุรกิจไข่ผำมันจะเป็นยังไง แต่สำคัญว่าบ้านไข่ผำเป็นคนชี้นำว่าคุณเดินทางนี้นะ ถ้าคุณมีปัญหาแบบนี้ คุณแก้ปัญหาด้วยแบบนี้ คุณเจอตรงนี้คุณจะหลบยังไง คุณจะไปยังไง อันเนี้ยตอบโจทย์สำหรับคนที่จะเริ่มทำธุรกิจตัวนี้ค่ะ มาที่บ้านไข่ผำค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณควรจะเริ่มต้นแบบไหนค่ะ